สวัสดีครับ เช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2557 ครับ ตอนนี้ผมกับแฟนนะฮะ น้ำฟ้ากำลังขับรถมุ่งหน้าไปยัง อุทยานแห่งชาติแม่วงครับ ซึ่งวันนี้เราจะทำการเดินทางไปยัง เขาโมโกจูครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับการภารกิจในปีนี้ของเราทั้งสองคนนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับว่าโมจูจะเป็นยังไงเส้นทางเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันครับ แต่เขาว่ากันว่า อุทยานแห่งชาติแม่วงเป็นอุทยานแห่งชาติที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันว่าธรรมชาติ ที่นี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามเป็นเส้นทางก็ เป็นหมู่บ้านตามชนบทครับ ก็มีบรรยากาศที่ดีนะฮะป่าไม้ก็ยังอยู่อีกมากมายนะฮะก็ ถือว่าธรรมชาติยังดีอยู่ พอสมควรทีเดียวเลยนะครับ โมโกจูเนี่ย1 ปีนะครับ ก็จะไปได้เพียงแค่ 600 คนนะครับ ดังนั้นคนไทย 60 ล้านคนถ้าจะไปได้ครบหมดทุกคนก็ใช้เวลาแสนปีแน่นอนฮะ ก็เดี๋ยว ผมก็จะรายงานให้ทราบเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สถานภาพของแฟนผมด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้างกับเส้นทางที่ มหาโหดของโมโกจู